เริ่มปวดเริ่มเมื่อยเนี่ยยิ่งเดินยิ่งสนุกจริงไหม เออ ยิ่งเดินยิ่งสนุกผมเคยเดิน ไม่ต้องอะไรแล้วห้ากิโลเนี่ยก็เริ่มสนุกแล้ว เพราะมันเจ็บอ่ะมันเมื่อย นะ ก็เลยพิจารณา ครับก็เลย ตอบคำถามพรรคพวกในวันนี้เลยที่บอกเออทำไมไปเดินร่วมกับศาสนาอื่นทำไมไปทำงานร่วมกับเขา ก็ทำไมทำไม่ได้ล่ะครับ เพราะทุกคนในโลกนี้เป็นเพื่อนกันเป็นพี่น้องกัน เออและที่สำคัญก็อย่างที่บอกแล้วว่า ศาสนาพุทธเนี่ยคำสอนเนี่ยครับไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ ใครเอาไปทำใครไปปฏิบัติ ได้เห็นผล เออก็ เป็นผลดีกับเขา ถ้าเราไม่ปฏิบัติ มันก็ไม่ได้ผลอะไร และที่สำคัญ ไม่ต้องกินยานอนหลับครับ ครับก็ขอขอบคุณ หลวงพ่อบาทหลวงดอกเตอร์รังสิตพลเป็นอย่างยิ่งครับที่ ให้อาตมาได้มา อธิบาย ให้กับพระพวกที่สงสัยได้รับ ได้รับทราบครับขอบคุณครับ ก็ อามาถูกถามอยู่เสมอนะครับอ้าว คุณเป็นพุทธทำไมไปเดินร่วมกับศาสนาอื่น ก็เลยต้องบอกเขาว่า คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใคร ตั้งแต่ศึกษามาเนี่ยคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ไม่มีลิขสิทธิ์เลยครับ เออไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ ใช้ได้กับทุกศาสนา ไม่ว่าจะเป็นชาติไหนศาสนาไหน คนทั่วโลกเนี่ยศึกษาได้ลองเอาไปศึกษาดู เออแล้วก็ไม่มีลิขสิทธิ์ แล้วที่บอกว่าเอามาเดินร่วมกันมาเดินร่วมกันเนี่ย เอาก็ยืนเดินนั่งนอน มันมีสี่อิริยาบถ พระที่มาเดินเนี่ยท่านถนัด เดิน แต่เราเนี่ยถนัดนอนครับ เออแปลก ไอ้ไอ้ไอ้นอนเนี่ยถ้าคุณนอนไม่มีสติในการนอน มันก็ไม่ได้พักผ่อนนะครับ คุณเปิดประตูห้าซ่ามันก็ต้องกินยานอนหลับอ่ะ ถ้ามันมีสติในการนอน มันก็ได้พักผ่อน เออ คุณไอ้ที่บอกเปิดประตูห้าซ่าคือมันมีมันมีหกทวารนะครับ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่ตอนคุณจะหลับเนี่ย คุณหลับตาจริงแต่หูไม่หลับ อ้าวมันก็พักผ่อนไม่ได้เต็มที่ คุณหลับตาหลับหูแต่ใจไม่หลับยิ่งนี่ยิ่งหนักใจเลย เพราะนั้นไอ้การจะหลับเนี่ยมันก็จะต้องมีสติในการหลับเหมือนกันนะครับ เพราะนั้นเดินก็ต้องมีสติยืนก็ต้องมีสตินั่งก็ต้องมีสติ ทุกอิริยาบถเนี่ยมีสติหมด และศาสนาพุทธนี่ก็อย่างที่ว่าเนี่ยไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใคร เพราะนั้นเราเรามาเดินร่วมกันได้ ตั้งแต่เล็กแล้วเราสนิทสนมกับ คริสต์อิสลาม ทุกศาสนาไม่เคยไม่เคยได้คิดเลยว่าเขาต่างศาสนาแล้วคิดว่าเพื่อนกัน อย่างที่บาทหลวง ท่านดอกเตอร์รังสิตพล บอกนะครับ ทุกคนเป็นเพื่อนกัน เป็นพี่น้องกัน ก็มาเดินร่วมกันได้มันก็ไม่เห็นแปลกตรงไหน ใช่ไหม และที่สำคัญเราเราศึกษามามันทุกอิริยาบถจะยืนเดินนั่งนอน อิทธิบาทสี่อะสี่อะ ยืนเดินนั่งนอนต้องมีสติ นี่ท่านสุธรรมเดินนี่ก็ท่านท่านก็มีสตินะ ไม่ใช่เดินที่ส่วนเดินไปอย่างนั้นทุกทุกท่านเนี่ยที่ผมเห็นเดินเนี่ย มีสติทั้งนั้น ต้องที่สำคัญนะครับ เดินวันละห้าสิบกิโล ต้องถึงสามสิบกิโลแล้วถึงจะมีสตินะครับ